น่ารักทั้งสองคนเลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณดัชมิล พี่ตามคิดถึงพี่นุชค่ะ พี่ตามคิดถึงพี่นุช <laughs> ตูมตามเป็นไงบ้างคะปาโบ คือจางผมดีแท้ มันลมมันพัดค่ะ ลมมันพัด มันบัง ก็เลย ก็เลยจับหัวดูนิดนึงค่ะ สวัสดีคุณฟิกค่ะ ยิ้มให้ดูหน่อยค่ะ คุณหนิงหนิงสวัสดีค่ะ คุณเอกมลสวัสดีค่ะ น่ารักขอบคุณค่ะ ฟิกสวัสดีค่ะฟิก เอียงนั่นเอียงสมพรสุขสวัสดิ์คนสวยค่ะ อุบลฝนตก อันนี้กำลังกำลังสีตกค่ะ สวยมากคุณอุดมขอบคุณนะคะ ไอโฟนเวลาไลฟ์สดเครื่องร้อนเหมือน เครื่องค้างค่ะพี่นุชเป็นไหมเป็นค่ะ ที่มันตัดไปหนึ่งอากาศร้อนแล้วมันร้อนเครื่องมันเครื่องเรามันร้อนมันก็จะตัดเอง แต่ของนุชน่ะไม่ไม่ไม่ถึงเครื่องร้อนก็ตัดหรอกส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบตหมดแล้วก็ตัดไปเอง แต่ก็เครื่องร้อนก็มีค่ะ ก็เคยโดนตัดไปเหมือนกันมิซูมิชิสวัสดีค่ะคิดถึงค่ะ สวัสดีคุณแล็กสวัสดีคุณฟิกค่ะ คนสวยมาแล้ว มาแล้วค่ะ มาแป๊บเดียวนะ เดี๋ยวนุชลองใส่แว่นดิ มีคนแบบ ถามให้ เออ แว่นไปไหนอะไรเงี้ยตอนไลฟ์ ไม่รู้ว่าทรงนี้มันเข้ากับแว่นไหมนะ เพราะว่านุชตัดหน้าม้าไง นุชตัดหน้าหมา <laughs> นุชตัดหน้าม้ามันก็เลยแบบมันไม่ค่อยเข้า มันก็จะ เออไหม สวัสดีค่ะ สวยชื่อเก่าขอบคุณค่ะ คุณพันธ์สวัสดีครับ เจนุกสวัสดีครับ คุณฝนสวัสดีครับบาไดสิข้อหาคือเก่า อ๋อ อยากให้ข้อหาแล้วก็แคบเป็นบ่ มันคือว่าขึ้นวิดีโอให้ข้อหา สวยมาก ขอบคุณค่ะ เมื่อไรพี่นุชจะมาสมรภูมิบ้าง ขี่รถผ่านบ่อยมากเลย แต่ไม่ได้แวะเลย มาแป๊บเดียวจริงๆหรอ มาแป๊บเดียวจริงๆค่ะ <laughs> พี่เมย์ชอบแซวอ่ะ เดี๋ยวจะวางแล้วจริงๆ น่ารักค่ะ มักบาวรุ่นน้อง ลองเพลงหมอบลองมาทันลอง สวัสดีค่ะ คุณคอคุณโคคุณนม คุณนุ่ม อ่านถูกไหมเนี่ย <laughs> น้องนุชสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณสุ สุริชัย เอฟ ซี ค่ะทีมงานน้ำเย็นสาวสวัสดีค่ะสีขอรภูมิ น่ารักนะขอบคุณค่ะสวัสดีน้องนุชคนสวยสวัสดีค่ะเพจนุชหายนะคะเพจนุชโดนบล็อกเดี๋ยวถ้ามันไม่กลับมาคงได้สร้างใหม่เดี๋ยวรอดูก่อนเนาะสักหนึ่งอาทิตย์สักหนึ่งเดือนลองดูก่อนมันเคยโดนบล็อกอยู่ ทำผิดกฎนุชโพสเอ่อ นุชเอาลิงก์เอ่อลิงก์ไลน์นุช เอ่อลิงก์ไลน์อันนี้ <laughs> มาแปะลิงก์ไลน์เอ่อ เพจอันนี้นุชน่ะนุชเอาลิงก์ไลน์เพจ เอ่อโลชั่นลาโมมาโพสแล้วมันก็เลยมันก็เลย บล็อกทำผิดกฎแล้วก็โดนเอ่อนุชเอาข้อมูลเกี่ยวกับโควิดมานะ เกี่ยว กับยารักษาโรคอะไรอย่างเงี้ยนุชเอามาลงแล้วแบบ โดนแบน โพสไปปุ๊บแล้วก็แบบเด้งเลย เอฟ ซี ยังไม่ได้กดยังไม่ทันได้กดไลค์เลยแต่ว่าระบบลบของนุชก็เลยผิดกฎไปนะคะเกี่ยวกับ ข้อมูล โควิด คิดฮอดหลายขอบคุณค่ะ พี่ปากสวัสดีค่ะสวยน่ารักมากเลยจ้ะน้องขอบคุณนะคะน้องขอแว่นนี้ แดดกำลังโอเคเดี๋ยวหนูต้องแคปแล้วก่อนนะคะเดี๋ยวแสงหมดตอนนี้คือสวยมากแสงอะแสงนะไม่ใช่คน ไปแล้วนะคะเดี๋ยวหนู มาคุยด้วยใหม่นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ผมสั้นสุขใจพี่สวัสดี เนี่ย สุขใจพี่สปีดแก๊ป <laughs> ค่ะค่ะ สวยน้องนุชขอบคุณค่ะผมสั้นจุงชอบผมสั้นจุงขอบคุณค่ะ โอเค เดี๋ยวนุชมาคุยด้วยวันหลัง นี่ถ้านุชปัดถ้านุชปัดเป๊เหมือนเดิมดีไหม ปัดเป๊แบบไม่เอาหน้ามาดีไหม ปั๊บปุ๊บปิ๊บปั๊บปุ๊บปิ๊บ มันก็ไม่เข้าเนาะเพราะว่าเราตัดเราตัดทรงหน้ามา ลมพัดวอยวอย โอเค เดี๋ยวคุยกันใหม่นะคะเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยคุยกัน See you เราแอดได้นะคะพี่ฮอดอยู่เด้อ อยู่บนค่ะจำได้ค่ะปิ๊กน่ารักมากปิ๊กตัวจริงน่ารักมาก น่ารักมากเลย อยู่ตั้งแต่เริ่มจนจบเลยนะคะแล้วก็มีถ่ายรูปแบบนั้นด้วยติดมาในไลฟ์ด้วย ยังไม่ได้ลงวิดีโอแสดงสดโอนผับเลย วันนั้นนุชไปรับเชิญ วันนั้นนุชไปรับเชิญไม่ใช่เต็มวงนะอยากไปอีกอยู่ อยากไปอีกอยู่นะชัยภูมิ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตลาก่อนนะคะพี่พึ่ง <laughs> เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่นะคะ พี่สีมือกลองสวัสดีค่ะ โอเค